ธัมมิกะอุบาสก ธัมมิกะอุบาสกเป็นชาวเมืองสาวัตถี เอาใจใส่ในการทำบุญมาก ถวายภัตแก่ภิกษุสงฆ์แทบทุกชนิด เป็นต้นว่าสลากภัต คือออกสลากให้ภิกษุจับ ภิกษุรูปใดจับถูกของผู้ใด ผู้นั้นก็ถวายแก่ภิกษุนั้น ปักขิกภัต อาหารที่ถวายทุก15 วัน สังฆภัต อาหารถวายอุทิศพระอริยสงฆ์ อุโปสถิกภัต อาหารถวายในวันอุโบสถ อาคันตุกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้จรมา วัดสาวาสิกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษา ธัมมิกะอุบาสกนั้น พร้อมทั้งบุตรและภรรยา ได้เป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม มีความยินดีในการจำแนกทาน ด้วยประการฉะนี้ ต่อมาอายุมากขึ้น สังขารเสื่อมโทรม โรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาเบียดเบียน เขาปรารถนาจะฟังธรรม จึงส่งคนไปกราบทูลพระศาสดา ขอให้ส่งภิกษุจำนวน8รูปหรือ16รูปไปสู่เรือนของตน เมื่อภิกษุเหล่านั้นไปถึงเรือนแล้ว อุบาสกขอให้สาธยายสูตรใดสูตรหนึ่ง ท่านประสงค์จะฟังสูตรใดเล่าอุบาสก สติปัฏฐานสูตรเห็นจะเหมาะพระคุณเจ้า พระจึงเริ่มสวดสติปัฏฐานสูตรว่า เอกายโน อยัง ภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยา เป็นต้น แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย มีทางสายเอกอยู่สายหนึ่ง เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย ขณะนั้นมีรถมาจากเทวโลก6ชั้น เทวดาอยู่บนรถร้องเชิญให้ธัมมิกะอุบาสกละกายเนื้ออันเปรียบเสมือนหม้อดิน แล้วถือเอากายทิพย์อันเป็นเสมือนหม้อทองคำ และขอให้ขึ้นสู่รถของตนเพื่อไปสู่เทวโลกอันเป็นชั้นของตน อุบาสกไม่ปรารถนาให้เป็นอันตรายแก่การฟังธรรม จึงกล่าวขึ้นว่า ขอท่านจงรอก่อน ขอท่านจงรอก่อนเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้นเข้าใจว่าอุบาสกพูดกับพวกตนจึงหยุดนิ่งเสีย บุตรธิดาของอุบาสกก็ร้องไห้เสียใจว่า บิดาของพวกเราไม่เคยอิ่มด้วยการฟังธรรม แต่บัดนี้ทั้งๆที่ให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังเองแล้วห้ามเสียเอง บิดาคงกลัวต่อมรณะภัย โอหนอ สัตว์ผู้ไม่กลัวต่อความตายคงไม่มีเป็นแน่แท้ ภิกษุทั้งหลายปรึกษากันว่า บัดนี้ มิใช่โอกาสเสียแล้วจึงลุกจากอาสนะกลับไปวัดเชตวัน อุบาสกกลับได้สติ ถามลูกๆว่า พวกเจ้าร้องไห้ทำไม พ่อให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังแล้วเมื่อท่านกำลังสวดพ่อก็ห้ามเสียเอง พระจึงกลับหมดแล้ว ลูกๆคิดว่าขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้ไม่กลัวความตายนั้นไม่มีจึงร้องไห้อยู่ พ่อพูดอย่างไรอุบาสกถาม พูดบอกว่าท่านทั้งหลายจงรอก่อน ท่านทั้งหลายจงรอก่อนเถิด พ่อไม่ได้พูดกับพระผู้เป็นเจ้า ถ้าอย่างนั้นพ่อพูดกับใคร อุบาสกได้เล่าสิ่งที่ตนเห็นและได้ยินให้บุตรฟังโดยตลอด พวกผมไม่เห็นรถเลย ลูกว่า ลูกมีพวงมาลัยสำหรับพ่อบ้างไหม มีพ่อ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเอาพวงมาลัยมา เมื่อลูกๆเอาพวงมาลัยมาแล้ว ธัมมิกะอุบาสกจึงถามต่อไปว่า เทวโลกชั้นไหนน่ารื่นรม ลูกๆตอบว่าชั้นดุสิตละดี เพราะเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ พระพุทธมารดา พุทธบิดา และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย ธัมมิกะอุบาสกจึงว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเสี่ยงอธิษฐานว่า ขอพวงมาลัยนี้จงคล้องรถที่มาจากชั้นดุสิต แล้วเหวี่ยงพวงดอกไม้ไป บุตรของเขาได้เหวี่ยงพวงดอกไม้ไป พวงดอกไม้นั้นคล้องที่แอกรถ ห้อยลงในอากาศ คนทั้งหลายได้เห็นพวงดอกไม้นั้น แต่หาเห็นรถไม่ ธัมมิกะอุบาสกบอกบุตรว่า พวงดอกไม้นั้นห้อยอยู่ที่รถซึ่งมาจากชั้นดุสิต พ่อจะต้องไปชั้นดุสิต พวกเจ้าอย่าวิตกเลย หากพวกเจ้าปรารถนาจะไปเกิดร่วมกับเรา ก็จงทำบุญทั้งหลายอย่างที่เราทำแล้ว ธัมมิกอุบาสกทำกาละแล้วกายทิพย์ได้ปรากฏในรถอันมาจากชั้นดุสิต เมื่อภิกษุทั้งหลายกลับมาถึงเชตวนารามพระศาสดาตรัสถามว่าอุบาสกได้ฟังธรรมเทศนาแล้วหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระศาสดาจึงตรัสเล่าความเป็นจริงให้ภิกษุทั้งหลายฟังมีว่า ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกหาได้กล่าวกับพวกเธอไม่เป็นต้น ภิกษุทั้งหลายทูลว่า อุบาสกบันเทิงในท่ามกลางญาติในโลกนี้แล้วละโลกนี้ไปแล้วเกิดในฐานะอันควรเป็นที่ชื่นชมอีก พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่ประมาท เป็นคฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตาม ย่อมบันเทิงในที่ทั้งปวง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งได้ยกไว้ในเบื้องต้นว่า ผู้ใด ทำบุญไว้ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสองเป็นอาทิ อิทะโมทติเปตจโมทติกตะปุญโญอุพยัตถะโมทติโสโมทติโสปโมทติทิสวากัมมวิสุทธิมัตตโน ผู้ใดทำบุญไว้ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือบันเทิงในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วก็บันเทิงในโลกหน้า เขาบันเทิงยิ่งขึ้นเพราะเห็นกรรมอันบริสุทธิ์ของตน บุคคลผู้เชื่อกรรมและผลของกรรม ย่อมพอใจทำความดี ก่อนทำก็มีใจผ่องใส กำลังทำก็ใจแช่มชื่น ทำเสร็จแล้ว ก็มีความสุข ไม่หวนเสียดายไทยธรรมเป็นต้น เขาแสวงหาความสุขในชีวิตด้วยการประกอบกรรมดีแทนการหาความสนุกเพลิดเพลินอย่างอื่นอันเจือด้วยโทษและภัย การประกอบกรรมดีอยู่เสมอ ทำให้จิตใจคุ้นกับความดี เมื่อคุ้นกับความดีเสียแล้ว ย่อมขยงต่อความชั่ว เหมือนคนคุ้นกับความสะอาดย่อมไม่ปรารถนาความสกปรกใดๆการประกอบกรรมดีเป็นบันไดขั้นแรกแห่งความสุขทางใจ คนประกอบกรรมดีอยู่เสมอ ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเช่น ธัมมิกอุบาสก ธัมมิกอุบาสก ธัมมิกอุบาสกเป็นชาวเมืองสาวัตถี เอาใจใส่ในการทำบุญมาก ถวายภัตแก่ภิกษุสงฆ์แทบทุกชนิด เป็นต้นว่าสลากภัต คือออกสลากให้ภิกษุจับ ภิกษุรูปใดจับถูกของผู้ใด ผู้นั้นก็ถวายแก่ภิกษุนั้น ปักขิกภัต อาหารที่ถวายทุก15 วัน สังฆภัต อาหารถวายอุทิศพระอริยสงฆ์ อุโปสถิกภัต อาหารถวายในวันอุโบสถ อาคันตุกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้จรมา วัดสาวาสิกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษา ธัมมิกอุบาสกนั้น พร้อมทั้งบุตรและภรรยา ได้เป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม มีความยินดีในการจำแนกทาน ด้วยประการฉนี้ ต่อมาอายุมากขึ้น สังขารเสื่อมโทรม โรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาเบียดเบียน เขาปรารถนาจะฟังธรรม จึงส่งคนไปกราบทูลพระศาสดา ขอให้ส่งภิกษุจำนวน8รูปหรือ16รูปไปสู่เรือนของตน เมื่อภิกษุเหล่านั้นไปถึงเรือนแล้ว อุบาสกขอให้สาธยายสูตรใดสูตรหนึ่ง ท่านประสงค์จะฟังสูตรใดเล่าอุบาสก สติปัฏฐานสูตรเห็นจะเหมาะพระคุณเจ้า พระจึงเริ่มสวดสติปัฏฐานสูตรว่า เอกายโน อยัง ภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยา เป็นต้น แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย มีทางสายเอกอยู่สายหนึ่ง เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย ขณะนั้นมีรถมาจากเทวโลก6ชั้น เทวดาอยู่บนรถร้องเชิญให้ธัมมิกอุบาสกละกายเนื้ออันเปรียบเสมือนหม้อดิน แล้วถือเอากายทิพย์อันเป็นเสมือนหม้อทองคำ และขอให้ขึ้นสู่รถของตนเพื่อไปสู่เทวโลกอันเป็นชั้นของตน อุบาสกไม่ปรารถนาให้เป็นอันตรายแก่การฟังธรรม จึงกล่าวขึ้นว่า ขอท่านจงรอก่อน ขอท่านจงรอก่อนเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้นเข้าใจว่าอุบาสกพูดกับพวกตนจึงหยุดนิ่งเสีย บุตรธิดาของอุบาสกก็ร้องไห้เสียใจว่า บิดาของพวกเราไม่เคยอิ่มด้วยการฟังธรรม แต่บัดนี้ทั้งๆที่ให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังเองแล้วห้ามเสียเอง บิดาคงกลัวต่อมรณะภัย โอหนอ สัตว์ผู้ไม่กลัวต่อความตายคงไม่มีเป็นแน่แท้ ภิกษุทั้งหลายปรึกษากันว่า บัดนี้ มิใช่โอกาสเสียแล้วจึงลุกจากอาสนะกลับไปวัดเชตวัน อุบาสกกลับได้สติ ถามลูกๆว่า พวกเจ้าร้องไห้ทำไม พ่อให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังแล้วเมื่อท่านกำลังสวดพ่อก็ห้ามเสียเอง พระจึงกลับหมดแล้ว ลูกๆคิดว่าขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้ไม่กลัวความตายนั้นไม่มีจึงร้องไห้อยู่ พ่อพูดอย่างไรอุบาสกถาม พูดบอกว่าท่านทั้งหลายจงรอก่อน ท่านทั้งหลายจงรอก่อนเถิด พ่อไม่ได้พูดกับพระผู้เป็นเจ้า ถ้าอย่างนั้นพ่อพูดกับใคร อุบาสกได้เล่าสิ่งที่ตนเห็นและได้ยินให้บุตรฟังโดยตลอด พวกผมไม่เห็นรถเลย ลูกว่า ลูกมีพวงมาลัยสำหรับพ่อบ้างไหม มีพ่อ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเอาพวงมาลัยมา เมื่อลูกๆเอาพวงมาลัยมาแล้ว ธัมมิกะอุบาสกจึงถามต่อไปว่า เทวโลกชั้นไหนน่ารื่นรม ลูกๆตอบว่าชั้นดุสิตละดี เพราะเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ พระพุทธมารดา พุทธบิดา และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย ธัมมิกะอุบาสกจึงว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเสี่ยงอธิษฐานว่า ขอพวงมาลัยนี้จงคล้องรถที่มาจากชั้นดุสิต แล้วเหวี่ยงพวงดอกไม้ไป บุตรของเขาได้เหวี่ยงพวงดอกไม้ไป พวงดอกไม้นั้นคล้องที่แอกรถ ห้อยลงในอากาศ คนทั้งหลายได้เห็นพวงดอกไม้นั้น แต่หาเห็นรถไม่ ธัมมิกะอุบาสกบอกบุตรว่า พวงดอกไม้นั้นห้อยอยู่ที่รถซึ่งมาจากชั้นดุสิต พ่อจะต้องไปชั้นดุสิต พวกเจ้าอย่าวิตกเลย หากพวกเจ้าปรารถนาจะไปเกิดร่วมกับเรา ก็จงทำบุญทั้งหลายอย่างที่เราทำแล้ว ธัมมิกอุบาสกทำกาละแล้วกายทิพย์ได้ปรากฏในรถอันมาจากชั้นดุสิต เมื่อภิกษุทั้งหลายกลับมาถึงเชตวนารามพระศาสดาตรัสถามว่าอุบาสกได้ฟังธรรมเทศนาแล้วหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระศาสดาจึงตรัสเล่าความเป็นจริงให้ภิกษุทั้งหลายฟังมีว่า ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกหาได้กล่าวกับพวกเธอไม่เป็นต้น ภิกษุทั้งหลายทูลว่า อุบาสกบันเทิงในท่ามกลางญาติในโลกนี้แล้วละโลกนี้ไปแล้วเกิดในฐานะอันควรเป็นที่ชื่นชมอีก พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่ประมาท เป็นคฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตาม ย่อมบันเทิงในที่ทั้งปวง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งได้ยกไว้ในเบื้องต้นว่า ผู้ใด ทำบุญไว้ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสองเป็นอาทิ อิทะโมทติเปตจโมทติกตะปุญโญอุพยัตถะโมทติโสโมทติโสปโมทติทิสวากัมมวิสุทธิมัตตโน ผู้ใดทำบุญไว้ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือบันเทิงในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วก็บันเทิงในโลกหน้า เขาบันเทิงยิ่งขึ้นเพราะเห็นกรรมอันบริสุทธิ์ของตน บุคคลผู้เชื่อกรรมและผลของกรรม ย่อมพอใจทำความดี ก่อนทำก็มีใจผ่องใส กำลังทำก็ใจแช่มชื่น ทำเสร็จแล้ว ก็มีความสุข ไม่หวนเสียดายไทยธรรมเป็นต้น เขาแสวงหาความสุขในชีวิตด้วยการประกอบกรรมดีแทนการหาความสนุกเพลิดเพลินอย่างอื่นอันเจือด้วยโทษและภัย การประกอบกรรมดีอยู่เสมอ ทำให้จิตใจคุ้นกับความดี เมื่อคุ้นกับความดีเสียแล้ว ย่อมขยงต่อความชั่ว เหมือนคนคุ้นกับความสะอาดย่อมไม่ปรารถนาความสกปรกใดๆการประกอบกรรมดีเป็นบันไดขั้นแรกแห่งความสุขทางใจ คนประกอบกรรมดีอยู่เสมอ ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเช่น ธัมมิกะอุบาสก ธัมมิกอุบาสก ธัมมิกอุบาสกเป็นชาวเมืองสาวัตถี เอาใจใส่ในการทำบุญมาก ถวายภัตแก่ภิกษุสงฆ์แทบทุกชนิด เป็นต้นว่าสลากภัต คือออกสลากให้ภิกษุจับ ภิกษุรูปใดจับถูกของผู้ใด ผู้นั้นก็ถวายแก่ภิกษุนั้น ปักขิกภัต อาหารที่ถวายทุก15 วัน สังฆภัต อาหารถวายอุทิศพระอริยสงฆ์ อุโปสถิกภัต อาหารถวายในวันอุโบสถ อาคันตุกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้จรมา วัดสาวาสิกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษา ธัมมิกอุบาสกนั้น พร้อมทั้งบุตรและภรรยา ได้เป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม มีความยินดีในการจำแนกทาน ด้วยประการฉนี้ ต่อมาอายุมากขึ้น สังขารเสื่อมโทรม โรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาเบียดเบียน เขาปรารถนาจะฟังธรรม จึงส่งคนไปกราบทูลพระศาสดา ขอให้ส่งภิกษุจำนวน8รูปหรือ16รูปไปสู่เรือนของตน เมื่อภิกษุเหล่านั้นไปถึงเรือนแล้ว อุบาสกขอให้สาธยายสูตรใดสูตรหนึ่ง ท่านประสงค์จะฟังสูตรใดเล่าอุบาสก สติปัฏฐานสูตรเห็นจะเหมาะพระคุณเจ้า พระจึงเริ่มสวดสติปัฏฐานสูตรว่า เอกายโน อยัง ภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยา เป็นต้น แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย มีทางสายเอกอยู่สายหนึ่ง เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย ขณะนั้นมีรถมาจากเทวโลก6ชั้น เทวดาอยู่บนรถร้องเชิญให้ธัมมิกอุบาสกละกายเนื้ออันเปรียบเสมือนหม้อดิน แล้วถือเอากายทิพย์อันเป็นเสมือนหม้อทองคำ และขอให้ขึ้นสู่รถของตนเพื่อไปสู่เทวโลกอันเป็นชั้นของตน อุบาสกไม่ปรารถนาให้เป็นอันตรายแก่การฟังธรรม จึงกล่าวขึ้นว่า ขอท่านจงรอก่อน ขอท่านจงรอก่อนเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้นเข้าใจว่าอุบาสกพูดกับพวกตนจึงหยุดนิ่งเสีย บุตรธิดาของอุบาสกก็ร้องไห้เสียใจว่า บิดาของพวกเราไม่เคยอิ่มด้วยการฟังธรรม แต่บัดนี้ทั้งๆที่ให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังเองแล้วห้ามเสียเอง บิดาคงกลัวต่อมรณะภัย โอหนอ สัตว์ผู้ไม่กลัวต่อความตายคงไม่มีเป็นแน่แท้ ภิกษุทั้งหลายปรึกษากันว่า บัดนี้ มิใช่โอกาสเสียแล้วจึงลุกจากอาสนะกลับไปวัดเชตวัน อุบาสกกลับได้สติ ถามลูกๆว่า พวกเจ้าร้องไห้ทำไม พ่อให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังแล้วเมื่อท่านกำลังสวดพ่อก็ห้ามเสียเอง พระจึงกลับหมดแล้ว ลูกๆคิดว่าขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้ไม่กลัวความตายนั้นไม่มีจึงร้องไห้อยู่ พ่อพูดอย่างไรอุบาสกถาม พูดบอกว่าท่านทั้งหลายจงรอก่อน ท่านทั้งหลายจงรอก่อนเถิด พ่อไม่ได้พูดกับพระผู้เป็นเจ้า ถ้าอย่างนั้นพ่อพูดกับใคร อุบาสกได้เล่าสิ่งที่ตนเห็นและได้ยินให้บุตรฟังโดยตลอด พวกผมไม่เห็นรถเลย ลูกว่า ลูกมีพวงมาลัยสำหรับพ่อบ้างไหม มีพ่อ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเอาพวงมาลัยมา เมื่อลูกๆเอาพวงมาลัยมาแล้ว ธัมมิกะอุบาสกจึงถามต่อไปว่า เทวโลกชั้นไหนน่ารื่นรม ลูกๆตอบว่าชั้นดุสิตละดี เพราะเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ พระพุทธมารดา พุทธบิดา และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย ธัมมิกะอุบาสกจึงว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเสี่ยงอธิษฐานว่า ขอพวงมาลัยนี้จงคล้องรถที่มาจากชั้นดุสิต แล้วเหวี่ยงพวงดอกไม้ไป บุตรของเขาได้เหวี่ยงพวงดอกไม้ไป พวงดอกไม้นั้นคล้องที่แอกรถ ห้อยลงในอากาศ คนทั้งหลายได้เห็นพวงดอกไม้นั้น แต่หาเห็นรถไม่ ธัมมิกะอุบาสกบอกบุตรว่า พวงดอกไม้นั้นห้อยอยู่ที่รถซึ่งมาจากชั้นดุสิต พ่อจะต้องไปชั้นดุสิต พวกเจ้าอย่าวิตกเลย หากพวกเจ้าปรารถนาจะไปเกิดร่วมกับเรา ก็จงทำบุญทั้งหลายอย่างที่เราทำแล้ว ธัมมิกอุบาสกทำกาละแล้ว กายทิพย์ได้ปรากฏในรถอันมาจากชั้นดุสิต เมื่อภิกษุทั้งหลายกลับมาถึงเชตวนาราม พระศาสดาตรัสถามว่า อุบาสกได้ฟังธรรมเทศนาแล้วหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระศาสดาจึงตรัสเล่าความเป็นจริงให้ภิกษุทั้งหลายฟังมีว่า ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกหาได้กล่าวกับพวกเธอไม่เป็นต้น ภิกษุทั้งหลายทูลว่า อุบาสกบันเทิงในท่ามกลางญาติในโลกนี้แล้ว ละโลกนี้ไปแล้ว เกิดในฐานะอันควรเป็นที่ชื่นชมอีก พระศาสดาตรัสว่า อย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่ประมาท เป็นคฤหัสถ์ก็ตาม บรรพชิตก็ตาม ย่อมบันเทิงในที่ทั้งปวง ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถา ซึ่งได้ยกไว้ในเบื้องต้นว่า ผู้ใดทำบุญไว้ ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เป็นอาทิอิทะโมทติ เปตจโมทติ กตปุญโญ อุพยัตถโมทติ โสโมทติ โสปโมทติ ทิสวา กัมมวิสุทธิมัตตโน ผู้ใดทำบุญไว้ ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือบันเทิงในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้ว ก็บันเทิงในโลกหน้า เขาบันเทิงยิ่งขึ้น เพราะเห็นกรรมอันบริสุทธิ์ของตน บุคคลผู้เชื่อกรรมและผลของกรรม ย่อมพอใจทำความดี ก่อนทำก็มีใจผ่องใส กำลังทำก็ใจแช่มชื่น ทำเสร็จแล้วก็มีความสุข ไม่หวนเสียดายไทยธรรมเป็นต้น เขาแสวงหาความสุขในชีวิตด้วยการประกอบกรรมดี แทนการหาความสนุกเพลิดเพลินอย่างอื่น อันเจือด้วยโทษและภัย การประกอบกรรมดีอยู่เสมอ ทำให้จิตใจคุ้นกับความดี เมื่อคุ้นกับความดีเสียแล้ว ย่อมขยงต่อความชั่ว เหมือนคนคุ้นกับความสะอาด ย่อมไม่ปรารถนาความสกปรกใดๆ การประกอบกรรมดีเป็นบันไดขั้นแรกแห่งความสุขทางใจ คนประกอบกรรมดีอยู่เสมอ ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เช่น ธัมมิกะอุบาสก